วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่อาจจะฟังดู hardcore นิดหน่อยแต่รับรองว่ามันคือพลังใจที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน นั่นก็คือ Sisu ครับ มาจากประเทศฟินแลนด์ ดินแดนแห่งความหนาวเย็นและแสงเหนือ Sisu ไม่ใช่แค่คำศัพท์ธรรมดา แต่มันคือหัวใจนักสู้ ที่คนฟินแลนด์ใช้ฝ่าฟันอุปสรรคมานับไม่ถ้วน นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องเท่านั้นนะครับ เตรียมใจให้พร้อม แล้วมาปลุก Sisu ในตัวคุณกัน ชีวิตมัน bubble ไม่ได้ตลอดเวลาจริงดิ สวัสดีครับทุกคน เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป บางวันก็เจอเรื่องจุกจิกกวนใจ บางวันก็เจออุปสรรคใหญ่โต จนอยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปนอนคลุมโปงใต้ผ้าห่ม บางทีก็รู้สึกว่าทำไมมันยากจังวะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความกดดัน การแข่งขัน และความไม่แน่นอน เราอาจจะรู้สึกท้อแท้ได้ง่าย ๆ แต่รู้ไหมครับว่า มีคนกลุ่มหนึ่งในโลกนี้ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเขาคือชาวฟินแลนด์ และพวกเขามีปรัชญาชีวิตที่เรียกว่า Sisu ครับ ออกเสียงประมาณว่า Sisu นะครับ Sisu ไม่ใช่แค่ความอดทนธรรมดา แต่มันคือความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความทรหดอดทนอย่างแรงกล้า เมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ฟังดูแล้วฮึกเหิมเหมือนดูหนังฮีโร่เลยใช่ไหมล่ะครับ Sisu คืออะไร พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ถ้าจะให้อธิบาย Sisu แบบบ้านๆเลยนะครับ มันคือพลังใจที่จะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเจออะไรหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม มันคือการกัดฟันสู้ การลุกขึ้นมาใหม่ แม้จะล้มลงไปนับครั้งไม่ถ้วน และการเดินหน้าต่อไป แม้ไม่มีใครเชื่อว่าเราจะทำได้ ลองนึกภาพนะครับ คุณต้องวิ่งมาราธอนท่ามกลางหิมะหนาวเหน็บ คุณหอบแหกๆ ขาเริ่มอ่อนล้า แต่มีเสียงกระซิบจากข้างในว่า ไม่เป็นไร สู้ต่ออีกนิด หรือคุณกำลังเจอกับโปรเจกต์ที่ยากโคตรๆทำยังไงก็ไม่ผ่าน แต่คุณบอกตัวเองว่า ต้องหาทางออกให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็จะทำจนสำเร็จ นั่นแหละครับ คือ Sisu Sisu ไม่ใช่การโอ้อวดความแข็งแกร่ง หรือการทำอะไรบ้าบิ่นนะครับ แต่มันคือความกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวหรือความล้มเหลว มันคือการดึงเอาพลังสำรองสุดท้ายที่เราคิดว่าไม่มีแล้ว ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำไม Sisu ถึงสำคัญกับคนยุคนี้ที่เจอแต่ความท้าทาย ในยุคที่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ เราทุกคนต่างก็ต้องการพลังพิเศษที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ Sisu นี่แหละครับ คือภูมิคุ้มกันที่จะช่วยให้เราไม่ล้มเลิกง่ายๆ เมื่อเจออุปสรรค มันสอนให้เราไม่กลัวความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือบทเรียน และทุกครั้งที่เราล้ม เราจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเสมอ เชื่อมั่นในตัวเอง แม้คนอื่นจะไม่เชื่อ แต่เราต้องเชื่อว่าเรามีศักยภาพที่จะทำได้ กัดฟันสู้ แม้จะเจ็บปวด เหนื่อยล้า แต่เราก็ยังคงเดินหน้าต่อไป หาทางออก เมื่อเจอปัญหาไม่ใช่แค่ยอมแพ้ แต่คือการพยายามหาทางแก้ไขให้ได้ Sisu ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเก่งที่สุด หรือแข็งแกร่งที่สุดนะครับ แต่มันแปลว่าคุณมีหัวใจที่จะสู้ไม่ถอย เหมือนกับการเล่นเกมแหละครับ บางทีเราก็ต้องเจอบอสใหญ่ที่ยากคดควด แต่ถ้าเรามี Sisu เราก็จะพยายามหาทางเอาชนะมันให้ได้ ไม่ว่าจะตายไปกี่ครั้งก็ตาม Sisu ไม่ใช่ความไร้เดียงสา แต่คือความเข้าใจชีวิต บางคนอาจจะมองว่า Sisu คือการดันทุรัง หรือไม่รู้จักปล่อยวาง ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยนะครับ Sisu มาพร้อมกับความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตว่า บางครั้งมันก็มีเรื่องที่ยาก เรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้เสมอ คือทัศนคติและการกระทำของเรา Sisu คือการยอมรับความจริงว่า ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ มีขึ้นมีลง Sisu คือการรู้ขีดจำกัดของตัวเอง และพยายามก้าวข้ามมันไปทีละนิด Sisu คือการเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้น มันเหมือนกับการที่เรายอมรับว่า วันนี้อากาศแย่ แต่เราก็ยังคงออกไปใช้ชีวิต โดยไม่ปล่อยให้สภาพอากาศมาบั่นทอนกำลังใจของเรานั่นแหละครับ Sisu ในชีวิตประจำวัน ปลุกพลังในตัวคุณ เราสามารถนำแนวคิด Sisu มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ง่าย ๆ เลยครับ เมื่อเจอโปรเจกต์หนัก ๆ ในที่ทำงาน แทนที่จะท้อแท้ ให้คิดว่า ฉันจะหาทางออกให้ได้ ไม่ว่าจะต้องลองผิดลองถูกกี่ครั้งก็ตาม เมื่อรู้สึกท้อแท้กับการออกกำลังกาย แทนที่จะหยุด ให้คิดว่า อีกนิดเดียว ฉันทำได้ เมื่อเจอเรื่องไม่เป็นไปตามแผน แทนที่จะจมกับความผิดหวัง ให้คิดว่า นี่คือบทเรียน ฉันจะเรียนรู้จากมัน แล้วไปต่อ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความกลัว แทนที่จะหลีกหนี ให้คิดว่า ฉันจะลองก้าวข้ามมันไปให้ได้ Sisu ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตที่ต้องทำอะไรแบบก้าวกระโดดนะครับ แต่มันคือความกล้าหาญเล็กๆ ที่เราแสดงออกในทุกๆวัน เมื่อเราเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ นั่นแหละครับ คือการฝึก Sisu ของเรา ข้อคิดและกำลังใจสำหรับคนยุคนี้ คุณแกร่งกว่าที่คิด ในยุคที่ทุกอย่างดูเหมือนจะง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยี แต่ความท้าทายทางจิตใจกลับเพิ่มขึ้น การมี Sisu จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่มีความสามารถ หรือไม่แกร่งพอที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา เพราะจริง ๆ แล้ว คุณแกร่งกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ Sisu ไม่ได้เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่มันคือสิ่งที่สามารถฝึกฝนและสร้างขึ้นมาได้ ด้วยความมุ่งมั่นและวินัย จำไว้นะครับ ทุกคนต่างก็มี Sisu ซ่อนอยู่ในตัว เพียงแต่บางคนอาจจะยังไม่ได้ปลุกมันขึ้นมาเท่านั้นเองครับ ขอให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย กล้าที่จะล้มเหลว และกล้าที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกครั้งที่คุณล้มลง เพราะนั่นแหละคือหัวใจของ Sisu ครับ ประโยคเด็ดจากหนังสือ บทกลอนแห่งความไม่ยอมแพ้ ในหนังสือหลายเล่มที่พูดถึงแนวคิด Sisu มักจะมีประโยคที่กระตุ้นพลังใจเสมอครับ มีบทกลอนสั้นๆ บทหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย ขอหยิบยกมาให้อ่านกันนะครับ When the path is steep and long and doubts begin to grow strong, find the fire deep inside. Sisu will be your guide. เมื่อหนทางชันและยาวไกล ความคลางแคลงใจเริ่มก่อตัว จงค้นไฟในใจคุณนั้น Sisu จะนำพา บทกลอนนี้บอกเราว่าแม้ในยามที่เราท้อแท้ที่สุด สิ้นหวังที่สุด เราก็ยังสามารถค้นหาพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราได้ครับ นั่นก็คือ Sisu ครับ มันคือเปลวไฟเล็กๆ ที่จะคอยส่องนำทางเราให้ก้าวเดินต่อไป อยากปลุก Sisu ในตัวคุณ ต้องอ่านเล่มนี้ สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้ เป็นแค่ภาพรวมของแนวคิด Sisu เท่านั้นนะครับ Sisu มีความลึกซึ้งและแง่มุมที่น่าสนใจอีกมากมาย ทั้งในเชิงจิตวิทยา วัฒนธรรม และการนำมาปรับใช้ในชีวิตจริง ผมขอแนะนำให้ทุกคนลองไปหาหนังสือเกี่ยวกับแนวคิด Sisu มาอ่านเพิ่มเติมนะครับ มีหลายเล่มมากๆ ทั้งของไทยและต่างประเทศที่เขียนดีมากๆ และจะช่วยให้คุณเข้าใจ Sisu ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และรู้ว่าจะนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร รับรองว่าอ่านแล้วจะรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลังใจเต็มเปี่ยมเลยแหละครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องเท่านั้นนะครับ บทสรุป Sisu คือพลังฮีโร่ในตัวคุณ Sisu ไม่ได้เป็นเรื่องของคนที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษ แต่มันคือพลังที่เราทุกคนมีอยู่ในตัวครับ มันคือความสามารถในการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กัดฟันสู้กับความยากลำบาก และลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้ง แม้จะล้มลง จงเชื่อมั่นใน Sisu ของคุณนะครับ เพราะเมื่อคุณมี Sisu ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหน คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ